วัสดีครับเราอยู่กับช่อง Thaichef Kitchen นะครับวันนี้เดี๋ยวผมจะมารีวิวร้านนุช-เหลืองซีฟู้ดบนเกาะกูดนะครับ ผมจะลองเมนูแรกเลยนะ ปลากระพง ผัดพริกเผานะเนี่ย เอามาแบบจานใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะทุกคน ไม่ต้องใส่ข้าวนะผมจะลองชิมแบบเปล่าๆนะ อันนี้ก็คือแบบกลางๆ ถามว่าอร่อยไหม ได้อยู่นะทุกคน อ่ะต่อไป จะมาลอง หมึกนึ่งมะนาว อ่ะ หมึกนึ่งมะนาว จะรีวิวแบบตามความรู้สึกของผมเลยนะทุกคน หมึกนึ่งมะนาวอร่อย รสชาติดีแล้วไอ้ตัวปลาหมึกอ่ะ คือมันสดมากเลยนะเวลาเรากัดเข้าไปอ่ะ สู้ฟันอ่ะมันเสียงมันดังกรึบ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  อ่ะทุกคนอีกคำหนึ่งนะ หมึกนึ่งมะนาว อร่อย ปลาหมึกสด ตัวใหญ่ รสชาติดี กุ้งคั่วพริกเกลือทุกคน กุ้งตัวใหญ่มาก แล้วดูกระเทียมที่เขาใช้นะที่ทางร้านเขาใช้ เป็นกระเทียมไทยนะมันดูออกเลยทุกคนนะ เทียมไทยที่เขาเจียวเองอ่ะมันดูออกเลยเป็น ผมจะซัดแบบคำใหญ่ๆอย่างเงี้ยกุ้งเขาตัวใหญ่มากเลยนะ กุ้งคั่วพริกเกลือ กัดไปคำแรกก็คือ รสชาติแรกที่ผมได้รับเลยนะก็คือกระเทียมไทยอ่ะ คือมันหอมมาก แล้วตัวซอสที่เขาผัดมา คือรสชาติดีมากนะทุกคน เพราะว่าอันนี้อร่อย อันนี้อร่อยนะ ผมขออีกคำหนึ่ง อันนี้อร่อยจริง อย่างนี้เลยนะ
Quel jour pour moi, c'est vendredi, c'est ça? C'est vendredi quoi.
อันนี้เด็ด เด็ดจริง ซอสที่เขาเคลือบมากับตัวกุ้ง คือรสชาติดีมากเลย แล้วตัวเนื้อกุ้งของเขาอ่ะ ผมกัดไปคำแรก รู้สึกว่ามันเด้งมาก มันเด้งแล้วก็สู้ฟันด้วยนะ อันนี้ผมรีวิวแบบตรงๆเลยนะ ทางร้านไม่ได้จ้างผมมานะ ผมรีวิวเองแล้วผมก็จ่ายตังค์เองนะทุกคน มาลองครับ ต้มยำ เป็นต้มยำโป๊ะแตกนะทุกคนแบบ ใส่ใบกะเพราด้วยอ่ะ นะ มาลอง แล้วเดี๋ยวผมจะชิมน้ำก่อนนะ หอม หอมอร่อย รสชาติไม่ได้แบบ จัดมาก กลางๆ แต่หอมใบกะเพรามาก ที่เขาใส่มา
อืมกินมาก
โอเคครับทุกคนตอนนี้เรากินอิ่มกันแล้วนะ เดี๋ยวเราจะเรียกเขามาเช็คบิลเลยนะทุกคนว่าค่าเสียหายทั้งหมดเท่าไหร่
1,700ครับ
อืม
อ๋อเมนูขึ้นชื่อแนะนำเป็นยำปลากระพงทอดกรอบครับขึ้นชื่อของที่ร้านครับแล้วก็เป็นกระพงพริกเผาครับ
ฮะ เออ
ขึ้นชื่อ signature 7 ปีครับแล้วก็เป็นกุ้งผัดซอสมะขามกุ้งผัดพริกเกลือครับ
อืม
signature 7 ปีคู่กันครับ
อืม
อันนี้ทานได้ทั้งตัวไม่ต้องแกะครับกุ้งครับปูนิ่มผัดผงกะหรี่ได้ผัดพริกเกลือได้ครับแล้วก็เป็น
พวกเมนู
ทอดกระเทียมได้ครับ
อืมที่ร้านจะเปิดกี่โมงถึงกี่โมงครับ
เปิด10 โมงปิด4 ทุ่มครับ
อ๋อเปิด10 โมงสิ ทุกคนครับสำหรับใครที่มาเกาะกูดนะครับอย่าลืมมาที่ร้านนี้นะครับนุช-เหลืองซีฟู้ดนะครับบอกอาหารเขารสชาติดีมากแล้วก็น้องๆเขาบริการดีด้วยนะทุกคนเดี๋ยวผมจะให้ทิปหน่อยนะ โอเคครับ ครับขอบคุณครับ
สแกน
สำหรับใครที่ดูคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เรานะครับ เดี๋ยวก็ดูว่าคลิปหน้าว่าเราไปรีวิวที่ไหนคราวนี้ครับสวัสดีครับผมครับ